ค่ะพี่น้องคะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ถือว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นเด็กที่แข็งแกร่งเป็นเด็กที่เข้มแข็งมากๆค่ะบ่ว่าอีหล่าสิเจอพบเจอกับอุปสรรคอีหยังก็ตามสร้างนะคะ ถือว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเด็กน้อยอายุแค่สิบเอ็ดปีนะคะ แต่ความสามารถหรือว่าความอดทนของน้องมากมายเหลือเกินพี่น้องคะหลังจากที่นะคะช่วงนี้ค่ะ มีคอมเมนต์หรือว่ามีกระแสออกมาหลายแบบหลายรูปแบบค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรหลังจากที่น้องนะคะได้ปล่อยซิงเกิลเพลงล่าสุดของน้องออกไปนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีหยังที่ได้รับการตอบรับจากแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี แบบเหลือเชื่อแฮงพี่น้องค่ะค่ะล้านแตกตั้งแต่บ่ค่อยได้พ่อสองมือพี่น้องคะถือได้ว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเด็กน้อยอัจฉริยะคนนี้มีอีหยังหลายอย่างที่ให้เฮาค้นหาพี่น้องคะแต่พ่อแต่น้องปล่อยเพลงออกไปนะคะช่วงนี้ถือว่าฮอตติดกระแสมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรความดังความปังมาพร้อมกับกระแสต่างๆพี่น้องคะซึ่งเฮาบ่อยากเว้าถึงบ่เว้าถึงเลยก็บ่ได้พี่น้องคะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ถือว่าได้รับถือว่าเป็นเป็นแรงผลักดันก็แล้วกัน อันใดที่พ่ออ่าติเตือนให้กำลังใจหรือว่าอันนู่นนี่นั่นนิดนิดน้อยๆนะคะพี่น้องคะสำหรับให้น้องปรับโตหรือว่าให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรต้องเฮ็ดในสิ่งที่สมควรในวัยอันควรของน้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมดาน้อมรับคำติชมทุกอย่างพร้อมปรับปรุงแก้ไข ซึ่งน้องอ๊ะอายสกุณาพรบอกเลยพี่น้องคะว่าเด็กน้อยผู้นี้ฉลาดแฮงค่ะสามารถปรับหรือว่าเฮ็ดทุกสิ่งอย่างปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ดีขึ้นได้อย่างสบายสบายพี่น้องคะแต่บางคอมเมนต์พี่น้องบางคอมเมนต์ชอบเอาน้องอ๊ะอายสกุณาพรขึ้นไปไปลงตรงพื้นที่ของศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบ อันนี้คือเห็นมาหลาย อันนี้บ่บ่แม่นได้เว้าความเก่าเด้พี่น้องนี่อันนี้คือใหม่มาอีกก็เห็นคือเก่าพี่น้องชอบเอาชื่ออ๊ะอายแล้วก็ไปอยู่บนพื้นที่ส่วนบุคคลเป็นพื้นที่บ้านของเขาแล้วก็เอาน้องไปชื่นชมหรือว่าไปบอกว่าน้องเก่งจังซั่นจังซี่บนบนพื้นที่ของเพิ่นจังซี่แหมพี่น้องคะเรื่องแบบนี้บ่อยากให้เห็นอีกหรือว่าบ่อยากให้เกิดขึ้นพี่น้องสงสารเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งอย่าเฮ็ดแบบนั้นต่อค่ะเด็กน้อยไร้เดียงสาแฮงสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรบ่อยากให้เฮ็ดแบบนั้นนะคะแล้วท่าน มีสิทธิ์ชื่นชอบศิลปินในดวงใจของท่านได้เบิดค่ะพี่น้องคะเฮาฮักไผชื่นชมไผเฮาก็ยกย่องผู้นั้นล่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่ยายสิทธิ์ชอบผู้ใดยายสิทธิ์ก็เว้าผู้นั้นคือกันพี่น้องค่ะบ่ได้เลือกไผคือกันพี่น้องชื่นชอบศิลปินนั้นๆเฮาก็เว้าหาศิลปินนั้นๆในรูปทางที่อ่าที่มันมีประโยชน์ มีประโยชน์ทั้งตัวเราที่ได้พูดเราก็มีความสุขคนที่ถูกพูดถึงเขาก็มีความสุขอันนี้คือเฮาชื่นชมศิลปินที่เฮาฮักนะคะพี่น้องเว้าได้เบิดพี่น้องคะแต่สิ่งที่ยายสิทธิ์ขอในตอนนี้ได้ออกมาเว้าในตอนนี้ก็คือนี่ล่ะค่ะพี่น้องคอมเมนต์ที่บ่ค่อยจะบ่ค่อยจะน่ารักนี่ล่ะพี่น้องคะเพราะว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรอายุแค่สิบเอ็ดขวบหาอยู่หากินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คือเฮาเจ้าข่อยนี่ล่ะพี่น้องคะค่ะและตัวน้องสงสารน้องนะคะปล่อยให้น้องได้ทำมาหากินปล่อยให้น้องได้เฮ็ดในหน้าที่ในอาชีพที่น้องชื่นชอบนะคะเฮาถ้าเฮาชื่นชอบเฮากะคอมเมนต์ให้กำลังใจแต่ถ้าท่านไม่ชื่นชอบน้องอ๊ะอายขอความกรุณาเลื่อนผ่านก็ได้ค่ะพี่น้องคะบ่ต้องมาคอมเมนต์อีหยังที่แบบอ่าทำให้สุขภาพจิตของคนนั้นๆเพิ่นมันเสียสุขภาพจิตพี่น้องคะแต่น้องนะคะอายุน้อยๆโตน้อยๆนะพี่น้องทำงานหามรุ่งหามค่ำส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วแหมค่ะพี่น้องคะถือว่าน้องเก่งพอแล้วค่ะพี่น้องคะให้กำลังใจเด็กน้อยผู้หนึ่งเถาะค่ะอย่าอย่าอย่าสะคอมเมนต์ในรูปแบบนี้นะคะซึ่งอ่านไปแล้วแทบสิบ่เห็นแทบสิบ่อยากเอาออกมาให้พี่น้องได้เห็นเลยพุ่นล่ะพี่น้องคะว่าเป็นคอมเมนต์ที่แบบบ่ค่อยบ่ค่อยน่ารักนะคะพี่น้องแต่โพสต์นี้นะคะจากเพจของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะบอกว่าไม่ว่าเด็กคนนี้จะเจอปัญหาหนักแค่ไหนคำดูถูกคำด่าเปรียบเทียบปัญหาในเส้นทางเหนื่อยแค่ไหนแต่จงจำคำนี้ว่าอย่ายอมแพ้นี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคนที่เขามาให้กำลังใจหรือว่าเขามาคอมเมนต์ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายพี่น้องคะแล้วน้องฮักแพงพี่น้องคะน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะเขามาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพรถือได้ว่าน้องฮักแพงก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินพี่น้องที่น่ารักมากๆนะคะน้องฮักแพงจากอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเขามาให้กำลังใจน้องอ๊ะอายบอกว่าเก่งที่สุดเลยครับว่าซั่นพี่น้องนี่คือน้องฮักแพงนะคะพี่น้องคะแล้วอ๊ะอายก็บอกว่าพี่เช้าว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะนี่คือคอมเมนต์ระหว่าง พี่ฮักแพงกับน้องอ๊ะอายเพิ่นเว้ากันพี่น้องคะเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆนะคะ พี่น้องคะนี่คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในสายงานเดียวกันค่ะถือละถือได้ว่าศิลปินนะคะ เพิ่นให้กำลังใจกันนี่ มากมายค่ะ มากมายหลายคนค่ะ ใช่ลูกอย่ายอมแพ้ มีคนอื่นมากมายที่รักหนูอย่างจริงใจ กำลังใจค่ะ หลานสาวคนเก่งค่ะ เก่งมากลูก หนูเก่งอยู่แล้วลูก หนูเก่งมากๆครับอ๊ะอายพี่ พี่ชม ตัวเล็กแค่ใจหนูใหญ่มากๆเลยนะกำลังใจจากพี่ชมนะครับว่าสันพี่น้องค่ะ กำลังใจให้อีหลาระหว่างพี่เดินทางอาจจะเจอปัญหา ระหว่างที่เดินทางอาจจะเจอปัญหาและคำพูดดูถูก คำเปรียบเทียบต่างๆ แต่จงจำไว้ว่าหนูต้องสู้ เอาชนะทุกอย่างปัญหา ปัญหาให้ได้ หนูเก่งที่สุดแล้วลูกอีหลา พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนู เติบโตเป็นคนดีของทุกๆคนนะ ลูกอ๊ะอายว่าสันพี่น้องค่ะ คุณยายยุพินนะคะ น่ารักมากพี่น้องคะอย่ายอมแพ้นะคะ คนเก่งหนูต้อง ก้าวข้ามผ่านมันให้ได้ แม่เชื่อว่าหนูทำได้ค่ะ แม่ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้หนูสู้ต่อไปคนเก่งรักนะคะ นี่คือกำลังใจที่มอบให้น้อง อ๊ะอายสกุณาพรมากมายเหลือเกินสองร้อยกว่าคอมเมนต์พี่น้องค่ะยายสิบ่สามารถสิอ่านได้หมดนะคะ แต่ว่าก็ขอให้ น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ยืนหยัดอยู่บนความดีงาม แล้วก็แข็งแข็งแกร่ง อยู่บนเส้นทางนี้ต้องเข้มแข็งและอดทน ยายสิเชื่อมั่นว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรอยู่ได้แล้วก็แข็งแกร่งพอสำหรับเด็กคนนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ